เริ่มต้นกันด้วย yahoo รู้รอบเว็บไซต์นี้อนุญาตให้ผู้เข้าเยี่ยมชมนั้นเปิดประเด็นถามสิ่งที่อยากรู้ได้ในทุกๆเรื่อง ตั้งคำถามที่ยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ตัวอักษร เมื่อมีคนตอบคำถามจนสามารถตอบได้ตรงกับประเด็นของผู้ถามแล้ว ผู้ถามก็จะเป็นผู้เลือกว่าคำตอบไหนเป็นคำตอบที่ดีที่สุด และถ้าคำถามนั้นถูกเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคำถามที่ได้รับการตอบแล้ว ก็จะถูกย้ายไปอยู่ในส่วนของค้นพบคำถามและคำตอบจะถูกแยกออกมาเป็นหมวดหมู่ สำหรับคนที่ยังไม่มีคำถามก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านเป็นความรู้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าอยากจะถามก่อนอื่นให้ลองเสิร์ชดูก่อน เพราะบางทีคำถามของเรานั้นอาจจะมีคนเคยตอบมาแล้วบ้างก็ได้ คลิกไปดูที่บล็อกเป็นส่วนเบื้องหลังของการทำงานของทีม yahoo รู้รอบ ก็จะได้เห็นการทำงานล่าสุดที่มีการนำเอาคำถามจากผู้เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ ไปถามกับนายกอภิสิทธิ์ ซึ่งก็ได้รับคำตอบจากตัวจริงเสียงจริงผ่านวิดีโอกันมาเลย นอกจาก yahoo รู้รอบในฝั่ง Google ก็ยังจะมี Google Guru ที่นี่ก็จะทำงานคล้ายๆกันเมื่อมีคำถาม มีคำตอบที่โดนใจแล้วก็จะกลายเป็นคำถามที่ปิด และมีการให้คะแนนกับผู้ที่ตอบเหมือนๆกันมากที่สุด แต่ที่นี่จะมีการจัดอันดับให้กับผู้ตอบที่ทำคะแนนได้มากที่สุด สิบ อันดับด้วย นอกจากเว็บไซต์ทั้งสองแห่งนี้แล้วยังมีคำถามและคำตอบอีกมากมายบนอินเทอร์เน็ตลองใช้ ดับเบิลยู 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 ดอท ask ดอท คอม ซึ่งเป็น Search Engine อีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อที่จะถามคำถามพิมพ์คำถามที่สงสัยลงไปในช่องค้นหาแล้วคลิก Search ก็อาจจะทำให้ค้นหาคำตอบได้จากเว็บไซต์อื่นๆ เช่นเดียวกัน